สวัสดีครับ วันนี้มีสาระน่ารู้ในเรื่องเกี่ยวกับมือปืนรับจ้างนะครับ ความจริงธุรกิจที่เกี่ยวกับการรับจ้างฆ่ามันก็เป็นอาชีพเก่าแก่ชนิดหนึ่งนะครับ ทั้งยังมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในเป้าหมายที่ว่าเด็ดชีพเหยื่อด้วยการ ก้าวหน้าทางวิทยาการเทคโนโลยีตามยุคสมัยนะครับ กระทั่งวันนี้น่าจะมีอาวุธที่เหมาะสมสำหรับนักสังหารคือปืน เพียงอย่างเดียวที่สะดวกรวดเร็วและแน่นอนต่อการสังหารเหยื่อในทุกเวลา และสถานที่ สำหรับเมืองไทยสมัยหนึ่ง มือปืนเนี่ยมักจะยืนหยัดในอาชีพของตน ด้วยการทำงานที่ควบคู่ไปกับวิชาชีพมือปืน คือพวกปฏิบัติการปล้นจี้ จับตัวเรียกค่าไถ่ หรืออื่นๆเพื่อหารายได้มารองรับ จึงมีดาวปล้นในคราบมือปืน หรือมือปืนในคราบดาวปล้นชื่อดังหลายคน เป็นต้นว่า พวกเสือขาว เสือใบ อาชีพมือปืนรับจ้างจึงอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นอาชญากรรม และถือเป็นอาชญากรรมประเภทรุนแรงที่ก่อให้เกิดความเสียหายเป็นอย่างมากนะครับ ยุคเอเย่นต์มือปืนและมือปืนรับจ้างก็กำเนิดขึ้นในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช 2524 ถึง 2527 ยุคนี้เจ้าพ่อและพวกมาเฟียต่างๆในกรุงเทพมหานครก็ยังมีอิทธิพลแผ่บารมีอยู่ และก็ได้เกิดแฟชั่นในการเป็นผู้จัดการรับจ้างหามือปืนไปยิงบุคคลต่างๆ ตามแต่จะมีผู้จ้างวาน มือปืนรับจ้างส่วนใหญ่ก็จะมาจากครอบครัวที่ยากจน พ่อแม่แยกกันอยู่ เติบโตจากแหล่งสลัมเสื่อมโทรมในวัยเด็กถูกทอดทิ้ง ไม่มีความอบอุ่นในครอบครัว ก็มีประวัติการทำผิดตั้งแต่เด็กๆนะครับ ความจริง ทางด้านวัตถุก็ไม่สามารถทนต่อความยั่วยุประกอบกับเงินค่าจ้างในการรับจ้างวานฆ่าผู้อื่นมีจำนวนสูงได้มาง่าย การกระทำผิดเพียงครั้งเดียวก็ได้เงินเป็นจำนวนหมื่นขึ้นไปนะครับ ระยะแรกๆกฎหมายมักจะเอื้อมมือไปไม่ถึงก็ สมัยนั้นนะครับ จากสถิติคดีในชั้นศาล ผู้กระทำความผิดในคดีใช้จ้างวานฆ่าผู้อื่นกฎหมายนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษได้น้อยมาก นอกจากจะขาดประจักษ์พยานแล้ว คดีส่วนใหญ่ก็ยังขาดพยานแวดล้อมนะครับในสมัยนั้นนะ สภาพปัญหามือปืนรับจ้างในสังคมไทยโดยเฉพาะกลุ่มมาเฟียในอดีตถึงปัจจุบันก็มีวิวัฒนาการทางเศรษฐกิจและสังคม การเมืองมีความสลับซับซ้อน อาศัยความเจริญทางด้านวัตถุก่อคดีอาชญากรรมที่รุนแรงสะเทือนขวัญประชาชนมากขึ้นทุกปี โดยมีผู้มีอิทธิพลซึ่งดำเนินธุรกิจผิดกฎหมายให้การสนับสนุนหาช่องว่าง ของกฎหมายให้รอดพ้นจากการลงโทษตามกระบวนการยุติธรรม เจ้าพ่อหรือผู้มีอิทธิพลก็มักจะแสดงให้เห็นว่าตนประกอบธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่เบื้องหลังก็กระทำพวกสิ่งผิดกฎหมาย บุคคลดังกล่าวก็จำเป็นต้องมีลูกน้องหรือมือปืนคุ้มกันชีวิต เพื่อรักษา ความศักดิ์สิทธิ์เด็ดขาดในการสั่งการตัดสินใจในผลประโยชน์ ทำให้เกิดมือปืน รับจ้างพัฒนาจากพวกแก๊งมาเฟีย มือปืนในยุค นั้นก็เป็นมือปืนที่มีสังกัดหรือที่เรียกว่าซุ้มมือปืนเพราะถ้าไม่มีสังกัดก็จะอยู่ลำบาก การอยู่ในสังกัดผู้มีอิทธิพลก็เปรียบเสมือนพวกมีปลอกคอคุ้มกันภัยครับ ส่วนมือปืนในรุ่นเก่าจริงก็ทำด้วยความจำเป็นอย่างเช่นพ่อแม่พี่น้องถูกรังแกก็จำต้องจับปืนออกไปสู้ พอมายุคต่อมาก็เริ่มเป็นโดยสภาพแวดล้อมนำพาให้คนไปเป็นนักเลง จะไปทำงานกับพวกผู้มีอิทธิพลพวกนี้อยู่นานไม่ไปไหนพออยู่นานเริ่มมีศักดิ์ศรีมีชื่อเสียง นักเลงรุ่นน้องก็จะมาขอพึ่งบารมี เห็นใครมารังแกนายก็จะไปจัดการให้เพื่อตอบแทนบุญคุณที่นายเลี้ยงดูมา ถ้าพิจารณาจากตามข่าวสื่อมวลชนนะครับในขณะเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วครับ ซุ้มมือปืนก็ดูคล้ายๆกับ สามารถอยู่รวมกันเป็นค่ายคงเป็นค่ายเหมือนค่ายมวย เรียกกันว่าเป็นซุ้มนะครับการเกิดมีซุ้มนั้นอาจจะเกิดขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ลูกค้าที่จะมาติดต่อว่าจ้างให้ไปฆ่าคนก็ได้ ซุ้มมือปืนแต่ละที่ก็จะมีหัวหน้าซุ้มมือปืนที่เป็นผู้รับงานแล้วก็คอยจัดสรรให้สมาชิกในซุ้มทำงานตามแต่หน้าที่ที่ได้รับด้วยครับ ทีนี้ นะครับถ้าเรามามองดูว่า สาเหตุและแรงจูงใจในการเข้าสู่วงการเป็นมือปืนรับจ้างครับ ก็จะมีหลายปัจจัยนะครับถ้าเป็นพวกภูมิหลังทางประชากรนะครับก็พูดง่ายว่าพวกคนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นพวกสถานภาพครอบครัวอาชีพรายได้ว่าไป คือทีเนี้ย ถ้าปัจจัยทางด้านจิตวิทยานะครับถ้าคนมีค่านิยมแบบว่าเรื่องการกระทำความผิด กฎหมายนะครับบุคลิกภาพลักษณะนิสัยนะครับถ้าสิ่งแวดล้อมเนี่ยสิ่งแวดล้อมก็ตัวสำคัญเลยในการนำไปสู่การเข้าสู่วงการมือปืนรับจ้างเช่นคบเพื่อนเลย โอกาสในการประกอบอาชีพสุจริตถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับพูดง่ายว่าพวกจนตอกหาทางออกไม่ได้มันก็เป็นแบบนี้ ความประพฤติในอดีตเหมือนกันนะประวัติการกระทำผิดครอบครัวนะความสัมพันธ์กับผู้มีอิทธิพลสภาพแวดล้อมถิ่นที่อยู่อาศัยเนี่ยครับ แล้วพูดง่ายว่าไทม์ไลน์ของการเข้าสู่ขั้นตอนและรูปแบบพฤติกรรมการทำกระบวนการ มือปืนรับจ้างมันก็มีขั้นตอนว่ามีแรงจูงใจก่อนว่าเฮ้ยถ้าพวกเนี้ย มันต่อมามีแรงจูงใจใช่ไหมก็จะเข้าไปสู่กระบวนการมือปืนรับจ้าง การเข้าไปสู่เนี่ยผู้อำนวยความสะดวกต่อมาก็เป็นพวกมือปืนรับจ้างหรือหัวหน้ากลุ่มมือปืน มันก็ จะติดต่อรับงานเองหรือมีคนมาติดต่อก็แล้วแต่นะครับแต่สุดท้ายก็จัดทีมงานวางแผนจัดหาอาวุธยานพาหนะ หาข้อมูล ตามสังเกตพฤติกรรมเหยื่อกำหนดแผนสังหารเหยื่อแบ่งรายได้แล้วก็หลบหนีตรงนี้ก็เป็นลักษณะขั้นตอนและรูปแบบพฤติกรรมการทำงานของขบวนการมือปืนรับจ้างฮะ แต่ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องการฆ่าแล้วก็การใช้จ้างวานฆ่าครับ ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับอย่างเช่นในมาตรา 83 นะครับ ในกรณี ความผิดใดเกิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปผู้ที่ได้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันนั้นเป็นตัวการก็ต้องระวังโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นนะครับส่วนมาตรา 84 นะครับผู้ใดก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิดไม่ว่าด้วยการใช้บังคับขู่เข็ญจ้างหรือวานหรือยุยงส่งเสริม หรือด้วยวิธีการวิธีอื่นใดผู้นั้นเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิดนะถ้าเป็น 84 วรรค 2 นะครับ ถ้าผู้ถูกใช้ได้กระทำความผิดนั้นผู้ใช้ต้องรับโทษเสมือนตัวการ ถ้าความผิดไม่ได้กระทำลงไม่ว่าเป็นเพราะผู้ถูกใช้ไม่ยอมกระทำยังไม่ได้กระทำหรือเหตุอื่นใดผู้ใช้ก็ต้องระวังโทษเพียง1 ใน 3ของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ทีนี้พูดถึงมาตรา 288 ครับก็ผู้ใดฆ่าผู้อื่นก็ต้องระวังโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่จุดๆๆว่ากันไป แต่ถ้าเป็น 289 ที่เป็นพวกเหตุอุกฉกรรจ์นะครับที่มากกว่าพูดง่ายว่าโดนประหารชีวิตอย่างเดียวนะครับก็จะมี อยู่นะครับ เป็นเหตุอุกฉกรรจ์จากมาตรา 288 พวกฆ่าบุพการีฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือเพราะเหตุที่จะกระทำหรือได้กระทำการตามหน้าที่ฆ่าผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานในการที่เจ้าพนักงานนั้นกระทำตามหน้าที่หรือเพราะเหตุที่บุคคลนั้น จะช่วยเหลือหรือได้เข้าช่วยเจ้าพนักงานดังกล่าวแล้วนะครับฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือโดยกระทำทารุณโหดร้าย ฆ่าผู้อื่นเพื่อต่อเตรียมการหรือเพื่อความสะดวกในการที่จะกระทำความผิดอย่างอื่น แล้วก็พวกฆ่าผู้อื่นเพื่อจะเอา หรือเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์อันเกิดแก่การที่ตนได้กระทำความผิดซึ่งเพื่อปกปิดความผิดของตน อื่นของตนครับหรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดอื่นที่ตนได้กระทำไว้ นะครับพวกนี้ก็ต้องระวังโทษประหารชีวิตนะครับตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่อง ฆ่าผู้อื่นนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องสาระแบบเกร็ดเบาๆในเรื่องของเรื่องมือปืนรับจ้างนะครับก็ วันนี้ก็กล่าวถึงความเป็นมาความสำคัญ เป็นมาสภาพปัญหามือปืนรับจ้างเนี่ยแล้วก็สาเหตุแรงจูงใจแล้วก็ขั้นตอนพวกนี้มันทำยังไงนะครับแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดทำแล้วจะมีโทษอะไรตามกฎหมายอาญานะครับก็เป็นสาระในเรื่องมือปืนรับจ้างครับสวัสดีครับ